อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ ช่องกำนันจะมาพา on tour นะครับ on tour เที่ยวชมสวนน้องปอกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำนัน
มองเห็นภาพไหม
ก็ต้อง อ่ะเห็นเห็น
ไปถ่ายเลย
อ่ะ
น้องปอโอ้
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้สบายดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
ไม่คะเนี่ย
โอ้ไม่เจอกันตั้งนาน
อ๋อ สบายดีค่ะ
ได้ยินข่าวว่าทำไรนาสวนผสมไอ้
ใช่เกษตรพอเพียงใช่
เกษตรพอเพียงเออทำอะไรไปบ้างอืม
มี
เออพาพาชมหน่อยอ่าพาชมสวนตรงนี้หน่อยอ่ะ
เลี้ยงหอยอ๋อปะ อันนี้จะเป็นผักสวนครัวค่ะ
อันนี้น้องปอคนสวยนะครับอันนี้เขาว่า เขามีจิตใจรักเกษตรนะครับ เอาเอารีวิวหน่อยน้องปอ
จ๋า
มีปลูกอะไรไปบ้าง
อันนี้มันโดนแดดมันเฉาอันนี้เริ่มปล่อยทิ้งแปลงนี้ปล่อยทิ้งแล้วค่ะ
อ๋อ อืม
นี่มาดูมอง
มองเห็นไหมนะ
อ่า
เห็นว่า
รับสอนเปล่าวะ
เห็นเนี่ย
นี่ผักชีลาวกำลังงามเลย
เออนี่นี่นี่เออกีฬางามแล้วกันอืมอืม
ผักชีลาว อันนี้ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว
อืมอืม
อันนั้นผักบุ้งจีน ตัดกินแล้วมันก็แตกไปเรื่อยรอบเดียวจบเลยว่ะรอบเดียว ใบนางรักค่ะกำลังงาม อันนี้จะเป็นสวนพริก
โอ้พริกเออพริกไทยใกล้นี่พริกดกเขาดึกเขาดกมากว่ะอืมพริกเขาดกมาก
สวนพริก สวนพริกอันนี้สวนพริกที่หนึ่ง สวนพริก กำลังออกรุ่นนี้กำลังออกลูก
มีพริกมีมะกอหนึ่ง
เอาก็อืม
มี
ยอดแสงแบบว่ามัน
มันจะมีแสงเยอะหน่อย
อันนี้จะเป็นกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายงามมาก
แล้ว
อันนี้เป็น
ข้างบนคืออะไรครับข้างบน
ข้างบนจะเป็นขั้นบันไดเริ่มปล่อยทิ้งแล้วเดี๋ยวจะลงใหม่ อันนี้เริ่มปล่อยทิ้งแล้ว อันนี้เป็นแปลงกุ้ยช่าย อันนั้นเป็นผักกาดเอาเหยียบผักหนู
อืมโอ้โทษโทษโทษ โทษโทษ
อ่านี่พวกมะเขือ เขือเปราะมะเขือยาวนี่กำลังเป็นลูก นี่นี่นี่
อืม
ปลอดสารพิษทุกอย่าง
เออทุกอย่างเอออะไรวะอินทรีย์
กำลังยาวมะเขือ
พวกมะเขือ
ใช้ขี้วัวอย่างเดียวเลยค่ะ ใช้ขี้วัว
อันนี้เกษตรอินทรีย์นะครับอินทรีย์อินทรีย์เรา
อืม
อันนี้กินปลอดภัยไม่ต้องซื้อของตลาดนะฮะไม่ต้องมีสารเคมี
ใช่ อันนี้ก็ผักกาดหอมกำลังออกเบี้ย
เออดูมะเขือเนี่ยปออันนี้มะเขือพันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้ว่า มะเขือลายเนี่ยค่ะ กินกับส้มตำกรอบมาก
เขือ น่าจะพันธุ์ไอ้วะไอ้คังไอ้วะ
คางกบ
คังคังกบเออเออ
ใช่ อันนี้มะเขือคางกบ
เออ กบงามมากเลยเออ
อันนี้ก็เป็นผักกาด ผักกาดขาวที่เรากินกับส้มตำอ่ะ น้ำพริกกำลังเบี้ย
นี่นะฮะคนเราเนี่ยคนเราอยู่แบบพอเพียงครับไม่ต้องพึ่งพาเนี่ยแหละเกษตรประสานเราอยู่กันได้
เบี้ยกำลังขึ้น
เอ้ยมะกอพันธุ์อะไรไม่รู้นะเหมือนฮอลแลนด์เนี่ยนะฮอลแลนด์เออมะกอก็งามดีอืม
ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์
ได้ยินข่าวว่า มีเลี้ยงหอยด้วยเหรอน้องปออืม
อ๋อ มีเลี้ยงหอยเชอรี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู
หอยเอเชอรี่เอเดี๋ยวพาไปดูหอยเอ บ่อหอยเชอรี่
มีใบมิ้นท์ด้วยนะ
อืม
กดมันได้
นี่ใบมิ้นท์งามมาก
เนี่ย
เดี๋ยวน้องปอได้ยินข่าวว่ามีบ่อเลี้ยงหอยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะบ่อหอยเลี้ยงหอย
เอ๊ะหอยเนี่ยเป็นมายังไงถึงมาเลี้ยงหอย
หอยเชอรี่ปกติเป็นคนชอบกินหอยนา
อืม
ก็คือ
แต่พี่ก็ชอบกินหอยนะเออหอยคนละอย่าง
เออหอยอะไร <laughs> เดิมทียังไม่ได้เพาะเลี้ยงไปเก็บผักมาให้เพื่อให้ปลา
เรียกเออ อืม อืม
แล้วแบบมันมีลูกลูกออกมาแล้วก็ลองมาทำกินแล้วมันอร่อยแล้วพอเราโพสต์ลงโซเชียล
อ๋อ อืมคนชอบกินว่างั้นเถอะอืม
คนนั้นก็อยากคนนี้คนชอบแล้วก็เลยทำเป็นธุรกิจเลย
อืม
รอบที่แล้วก็ได้ไปห้าสิบกว่าโล
โอ้สุดมากส่วนมากเป็นหอยอะไรครับ
ที่ขายล่าสุด หอยเชอรี่ค่ะ
อืม
ปกติหอยเชอรี่ตามนาเขาจะเก็บทิ้ง
ใช่ใช่ใช่อืม
ถ้าคนทำไม่เป็นเขาจะเก็บทิ้งแต่เราคือเราทำเป็นไง
อืม เนี่ย
เราลูกบ้านนอก
เพื่อนเนาะฟังฟังเลยนะว่าบางทีหอยเรามองข้ามไงบางทีมัน
อ่าเรามองข้ามใช
มันเป็นพืชเศรษฐกิจได้เออ
่ แต่ตามนาเราก็ไม่กล้ากินเพราะว่ามันสารพิษไง
อืมอืม
แต่นี้เรามาเลี้ยงเองเราเลยกล้ากินกัน
อืม อืม นะเห็นมีไข่เต็มเลย
ซูมซูมได้ไหมซูม
ซูมดูไข่ได้ไหมอืม
ไข่กำลังเกาะกำลังวางไข่
อืม
ตรงไหนเนาะสูง
เห็นไหม
ไม่เห็นนะ
ขอบขอบสีชมพูไข่สีชมพูกำลังวางไข่ ตอนนี้ก็กำลังทำอีก
ตอนนี้น้องปอนะเห็นไอเดียดีว่าพอทำแล้วนะฮะหอย
พอ
บางทีมูลค่าการตลาดนะฮะมันดีกว่าเลี้ยงปลาอีก
ใช่
น้องปอก็เลยมาขยายยินข่าวว่าขยายบ่อใหม่ใช่ไหมครับเออ
โตเร็ว ขยายบ่อกำลังทำอีกบ่อเพิ่ม
มันขยายบ่อใหม่ อันนี้บ่อ
อันนี้ บ่อผ้าพยางพยางขุดขุดขุดดินแล้วก็ทำผ้าพยางใส่พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะลงน้ำได้
เออ อืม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  ไอ้มาดูบ่อใหม่ใช่ไหม อืม อืม
อันนี้ต้องรอให้ปูนมันนั่นก่อน
อืมอืม
เกาะ ทำกันเองประยุกต์กันเองเท่าที่ของมี
อันนี้คือว่าตามพอเพียงจริงนะครับเนี่ย
ใช่พอเพียง
อันนี้เรามีผ้าแล้วก็มาทำมีอิฐมีปูนก็มาลองทำอันนี้คือว่า
ใช่ ลองทำ
น้องปอเขามาขยายบ่อใหม่ครับขยายบ่อสำหรับเลี้ยงหอยโดยเฉพาะเลยนะครับอืม
ได้ไปเก็บไข่ชุดใหม่มาลง ทำแบบพอเพียงธรรมชาติเน้นธรรมชาติเข้าใส่
อืม คนเราไม่ต้องเนาะไม่ต้องพึ่งเฟ้ออะไรมากคนเราแบบนี้อยู่ได้สบายเลยนะครับไม่ต้อง ไปตามแนวกระแสมาก พอพอเพียงยังไงก็อยู่ได้
น่าเดี๋ยวหนูพาหนูทำเมนูไว้รอเดี๋ยวจะพาไปชม
สำหรับวันนี้นะก็เลยนั้นยังไงก็มาเยี่ยม สวนเกษตรน้องปอแล้ว เราก็นำหอยสดๆนะครับกับส้มตำรสเด็ดพาไปดูครับ กดกันไปดิ หลังจากเราไปชมบ่อหอยนะครับวันนี้เราจะมากินก้อยหอยสดๆจากบ่อนะครับโดยฝีมือน้องปอนะครับ ช้อนที่ไหนน้องปออืม
นี่ค่ะ
จะรสชาติเด็ดสมชื่อหรือเปล่านะครับ เด็ดจริงขอบอก นะฮะขอให้หมดปากนะครับเด็ดจริง
มีส้มตำด้วยนะคะวันนี้มีส้มตำ
นี่เรามีผักนะครับผักจากสวนเราพร้อมนะครับ
แก้มส้มตำแก้มก้อยหอย
อืม
แขกมาเยือนเยอะนิดนึง
น้องปอนี่ข่าวว่าทำ
ส้มตำออนไลน์ส้มตำ
ขายของออนไลน์มีมีอะไรบ้างเด็ดๆในร้านอ่ะ
ส้มตำส่วนมากก็ตำตำพวกเหลาหอยเหลาปูนาอย่างเงี้ยลูกค้าจะสั่งเยอะติดใจเยอะหมูตกโคกอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นตำมาม่าตำมาม่ามะระหมูยอ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เราจะชิมเลยนะครับว่ารสเด็ดสมชื่อจริงหรือเปล่านะครับ
นี่ค่ะ
แล้วชื่อร้านอะไรนะ
แซ่บซี้ดแสบปาก
เดี๋ยวนี้จะแซ่บซิดจริงหรือเปล่านะครับ
วัวนรกครกแตกค่ะ
ดูครับอืม ริบจริงๆริบจริงๆ
ซีดซีดจะรู้จักสีพริก
เด็ดมากอืม
นี่แก้มด้วยผักแป้นนะคะ แก้มด้วยผักแป้น ผักแป้นหรือภาษาไทยเรียกว่ากุ้ยช่าย
แป้งนะ ไม่ใช่นะครับกินสดๆได้ครับเพราะผักเราปลอดสารพิษ นะฮะกินได้แบบ
นี่ต้องจำอย่างนี้แหละ
ใช้มือกินถึงจะอร่อยอ่ะ มา
เป็นไงบ้างคะกำนัน
เด็ดเด็ดเด็ดซิบซับจริงๆกินน้ำก่อนเผ็ดจัด <laughs> ที่กัดสวนเราที่ไหนนะ
ที่บึงบ้านงงค่ะ เข้ามาในบึง เข้ามาในบึงบ้านงง เลาะมาฝั่งขวาของบึงค่ะ เข้ามาประมาณสองร้อยเมตร จากปากทางบึง
ถ้าสนใจจะสั่งกับข้าวสั่งทางไหน
ทาง Facebook นะคะ แซบซีแสบปากนรกครกแตกค่ะ หรือว่าสนใจทางเบอร์โทรได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สาม แปด เก้า สี่ หก เจ็ด หก ค่ะ เจ๊ปอแซบเวอร์ค่ะ
เด็ดจริงการันตีกำนันการันตีเอง สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ
บาย